ว้าววันนี้เรามาอยู่กับของเล่นนะครับเพื่อนๆดูสิครับตัวแรกที่เราจะมาเปิดกัน ก็คือเจ้า ลิง orangutan นั่นเองมีสองสีสีฟ้าและก็สีแดงได้สีอะไรเอ่ย แท้เราได้สีฟ้ามาครับเปิดสวิตช์ตรงนี้นี่ โอ้เท่มากยกแขนข้างเดียวก็ได้ นะ จะตีลังกาก็ได้นะครับ โอ้มีหลายเพลงด้วยนะครับ นะครับ สวยงามเลย ไปยืนอย่างนี้ตัวต่อไป crocodile มีไฟที่ปากด้วยและที่ตา elephant ช้าง โอ้ช้างสั่น ไป ไทรเซราทอป ว้าว สวยมากเลยครับไทรเซราทอป godzilla โอ้ ไอตัวนี้เหมือนจริงนะครับเหมือนที่อยู่ในหนังเลย อันนี้180 บาทซื้อมาจากสำเพ็ง ตลาดสำเพ็ง นี่ปิกาจู โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย